สบายดีสวัสดีสบายดีายดมาตะคุทุกคนโอ้มันนี้กะเป็นืันวันจันทร์เนาห่างหายกันเป็นเวลาทิศหนึ่งเลยเพราะว่าลิงกะบบหูว่าเส็ยคลิปยังแลบบนี้ฝนกะตกตกกะหนาวหนาวทุกคนหนาวเหแล,แล้วก็ฝนตกเนาะบบน,นี้ลิงกับโบหูเสียล็นร้ายคนกะทรงมาขีดหอดก็เขาพูดได้ร้ายที่ว่ายังขีดหอดขีดเทิงบ่ลืมลิงสาวลาวเนาะลิงอ่ะกำลังตอนนี้ ลิงกำลังปิงีนดกซีนเนาะเพราะว่าเห็นดกซีนดีซ่านี่ดังมากแต่เฮงเนาะแต่ว่าลิงอยู่ไกลลิงเขาก็สิดีกินเนาะลิงก็เลยสั่งน้ำข้าวเจ้ามาตอนนี้กํลาลังปีงอยู่แบบกินละกันคือเห็นแบบเขากินแบบเขารีวิวดกซีนีซ่าหลายๆนิงก็เลยอยากเนาะหลายคนก็นหุ่จักเนาะดีซ่าดีซ่าก็เป็นแบบว่าเป็นขวนใจว่าแต่ประเทศไทยหล,ลายประเทศเนาะโดยเฉพาะเมนคนลาวหังกับมกดีซ่าเนาะ หลายคนเนาะลิงเองก็เป็นคนมัรกนีซ่าคือกันลิงก็เห็นเขากินกระยากรอแต่รอโคดแไปว่าถาเขาจะเอามาขายเนาะซึ่งนี่นั่นยูหอพักลิงเขาจะากระขายแบบเขาจะาทยอยเอาขคงเอาเครื่องมาขายหลาไล่อยากอยากไดไยั้งก็สั่งกับเอฟเอาเอฟเอาในกลุ่มของนักศึกษาที่ว่าคนเราขายเองเนาะเดี๋ยวนี้ลิงก็นั่งรอถาปีกเนาะทุกคนเบื้องุงพักลิงป้อสมศรีกินเมิอดอผูนเดียวพี่นอ้องนี่ มักทัวนี่ก็บหมักทัวมาแต่ลาวอาพี่น้องตัวนี้ประเทศเราจะเอิ่มามักทัวปีเนาะหมักทัวปีเป็นหมักทัวไฮหมักทัวไฮทัวปลายังอยู่แถวบ้านเราเองเนาะต่ำนี้เซพแสบนหมักทัวนี่ปอดารผิดหนี่บักสู้สลัดแต่กะอ่าพักบุรพะอะไรกับมักแตงน้อยเนาะเดี๋ยวถามมากินน้ำกันเนาะตอนนี้กะมากลับมาสูสองลิงสาวลาวส่วงผ้ากินผ้าแสบเนาะทุกคนโอ้ ต่ที่แล้วพี่น้องเดี๋ยวลิงจะไปเอาปีกมากินมากินแล้วก็มากินกกน้วมกันเนาะทุกคนนี่ถุงพักว้าวพักร้ายแห้งลิงเป็นคนมากินพักน้ำจิม้มเฮาทุกคนนี่น้ำจิม้มน้ำจิ้มมะขามนั่นแหละเพ็ดเองขีดทอดแบบเพระว่าอยู่ในคลอมันก็นจะบ่ค,คบเนาะขาเจากระ้ายกันนาะน,น้ำจิม้มแต่ว่าลิงเพ็ดเองเพราะว่าขา้าขายแพงหลายลิงก็จะใส่กระเทียมทอดน้ำนองพี่น้องมันจะหอมนอกจากนั้นลิงจะใส่ ตะไคร้นี่ตะไคร้ลงไปใส่ใส่ตะไคร้นะมันเป็นสูตรแบบสูตรลักของเราเลยเด้อพี่น้องคนเราจะมากินแบบนี้เนาะมันจะหอมใส่ตะไคร้ลงไปใส่พอหอมปอบเมดิงจะตกแต่งให้มันสวยๆก่อนนี่แทนแทนมาเรยทุกคนกินน้ำกัน ลูกีนปิง้งพักโอพักหลายแห้งพักสู้พักหอมปอมอ่าพักบุลพ้าหมักทัวท่วปีทั่วป่อดสารผิดหักแตงน้อยพักสลดัดนี่คือน้ำจิ้มของเราทำเองนะทุกคนคล้ายๆแบบยำลุกสีนกวากันไปเป็นเจลหนำมะคามเปียกทีว่าเหฮดเจลแบบ ดีซาเลยนะแล้วกะ็เพียงแต่ว่าเติมกระเทียมทอดใจเลยก็ะะตะไคร้ก็หอมปอมมันจะเฮ็ดห้ตัดข้าวดีดีทุกคนโอ้เพิดสดิกินโดปับกล่องไ้ปับกล่องมาทุกคนมาเด้อมากินน้ำกันอแอบแซบแอบแซบเรามาแซบน้ำกันนะห่างหายไปไรวะน้ำจิ้มนี่รสเล็ดเลยทุกคนปิีงเฮิงแบบน,นี้มันเหี่ยว ลิงจะกินฮอตทดอกก่อนนิงมากินฮอตทดอกทุกคนเดี๋ยวซีซีน้ำจิม้มเฮาเสรษฐายแต่มันบมอยากเพจโผล่มักพีกมันบมเพจปันไดนี่แซ่บทุกคนอืมข้าวชุ่ม รสชาติไยเท้ากระดมมะเขือกรอบกรอบน้ำกระเจี๊ยมทอดเดี๋ยวไปเอาเอาไม้มาเสียบใส่ก่อนมันจะได้ยินเสียงกร๊อบกรอบไหลไม้แล้วเดี๋ยวทุกคนสิบมาฟังเสียงกร๊อบกรอบกัน น้ำจิ้มนี่จิ้มร่วมไหนเนาะเพราะว่ากินผู้เดียวนี่ทุกคนม,มาเด้อมาสกินน้่กันอืมอืม อร่อยหนุกีนกินแบบดิซ่าแบ็กพิงอร่อยมาก <c oughs> ลิงเห็นยิงงยนวะ <c oughs> ลิงเห็นยิงงยนวะว่าตั้งแต่ดีซ่าบ่าอยาก,กินหนุกซีนอยู่ บดีรัมเนาะขายด,ดีดีทุกคนเราใช้เอาว่าดิ้งเอีงกับห้ากิดีกินเพียงแต่ว่าขายแต่ว่าถึงเสือโบเมนทีนบนเพลินกะยางเนาะแต่ว่าขากขายาเพราะเฮียนเฮากะยาอือสุอื้อ อร่อยมากวัดเขาวอดเขาเพื่อซึ่งชิดหนึงทุกคนชิดหนึงว่ะแต่กินอยู่แต่ว่าแบบว่าไม่ได้กินของหม้อสว่าวนะพอลิงข่ายสนุกสุดถ่ายจนเป็นทิดเบื่นสิมาหอดเวียดนาะม <c oughs> เบือมาแต่ไทยมาแต่เวียดยังอีกเนาะหลายอย่างหนังสือ,อยุ่งเรานั่นแหละ เอามาเวลากะเอามาจะถ่ายทุกคนมามามามนี่ตีดกับกระเทียมแลยคกะตะไคร้แบบรสชาสตร์แบบหอมหอมตะไคร้เละคัะมันๆกระเทียมทอดแลยค่ะหอมๆป่นไปกับหอมปลอมเลยอ่าตัดกับดุกซีนแบบเลิศทุกคนอืน้ำก๊อปอืมอืม,อม อืมอืมอร่อยมากเลยอืมอืมเด็กกี่ม <minority> ัน <noise> ตึง <aroma> ม <Whew>, ันเหี่ยงแบบเนี่ย กล้วก็บคือหอมตอนท้าวยังหน่อยเลยทุกคนกอนนิดหน่อยลิงในเงื่อนไปหงเฮียนหมือหนึ่งสองพันประมาณหาบาทหาหกบาทเนาะต่อต่อต่อว,ว,ว,วันลุกซีนก็ไม่ไม่หาลอยแล้วแจะไม่หาลอยกันอย่ย่าอย่ซีอันซื้อลุกซีนหาลอยซื้อฮอตหลอกหาลอยเป็นพันหนึ่งหรือพันหนึ่งป้าไปซื้อน้ำกินเบิร์ดมือดิ้งในสองพันแต่เมื่อก่อนนะ แบบเม่กับบดี้คอยสื่อแต่เมื่อก่อนนะ่ะดุซีดฮอตดอกแบบมันมีอยู่แต่ว่ามันมันหายอย่างนอกแบบพอกับเม่กับบดี้คอยสื่อสื่อมาให้กินนะ่ะตอนยังไงหน่อยมาเดิมใหญ่มากเขากับจกัจกเนอะจักรแล้วลิงก็เคยเอาไปไปเห็ดขายแล้วก็ขายตามหานอาเพราะว่าอาลิงนะ่ะขายตํามสมจะลิงก็ขายถอดดุซีดฮอตดอกกนะันสี่นี่แหละอันหนึ่งหาลวยพันหนึง่งเหลื่อมใหญ่มาก ตอนขายัางน้อยนึกว่าจูมามาคลายเคืองกันอยู่นี่แหละเพราะว่าเคยคายมาเต่นหน่อยๆเนาะหลังจากนั้นก็นเริ่มเออเริ่มใหญ่ขึ้นมากับพัฒนาเนาะพัฒนาเข้ากับไปเจ้าเขตไปเจ้าเขตแล้วตอนนั้นลูกซีนโตเขตนะเ่บเสบน้ำจิ้มเขากับน,น้ำจิ้มแบบคั้มนี่แหละแต่ว่าเขาเจ้านะเห็ดมันออกดำๆกว่าหนีนอเห็ดมันออกสีดำเลยอะหอมักพริกข,ขวตอนนั้นลูกซีนลูกซีนโตเขตนนะร้านซรงเมกนะโตเขตแล้วเขาจะบอกหูเนาะร้านซงเมก อุบลนแ่ไทยล่าสินะไปแซพเสทุกคนพอก็เมลลิงกันไปแต่ละเทื่ยเนาะลิงก็ตรงเลยไปน้าลิงกะไปสื่อดกสินกินก้อนหมนูเลยแมนใหม่ละตะกี้หันใหม่หนึ่งสองบาทสามบาทหนึ่งเลยทุกคนอแต่ปัจจุบันนี้ก็หาบาทสิบบาทก็ึ้นราคาเนาะเสพเสพแล้วกินแล้วก็หูซึกแบบข้าวยังหน่อยเลยนะพอตอนยังหน่อยเขาอยากกินะเขาบ่มีเงินสื่อได้เขาบด้กินแบบหลายๆสีสับ อืมท่าน้องหน่อยเขาจะกินหลายมาทุกคนตัวนี้อ่ฮอทด,ดอกเนาะอืมตัวนี้เขาจะคายพันหนึ่งตัวนี้เขาจะคายหาเลยเพราะตัวนี้มันจะมันจะหน่อยกว่าตัวนี้แต่ตัวนี้มันจะในถุงนึ่งมันจะมีแต่งทสามอันกลับไปเลยคายแพนคล้ายลอย หอมฮะอือลืมทุกคนลืมคุณภาว่าผัานหอมกินกับกดุกสีนี่ขวดขาวด้วยอืนี่เป็นคนมาก,กินผัก คือลิงเหม่าเนาะทุกคนลิงจะเหล่าสปังอันนี้หาลอยอันนี้พันหนึ่งเนาะพอตัวนี้มันใหญ่กว่าตัวนี้แต่ว่าเมื่อเมื่อข้ายังหน่อยนะห้าสีจำแหกออกได้ว่าสีเหลืองนี่คือว่าแสบกว่าสีบัวแต่ว่าตอนนี้ลิงเมื่อกินหู้สึกว่ามันกับขายขกันเลยมันกแตกต่างกันเลยเนาะบางสีแดงกับสีบัวแต่ยังหน่อยอ่ะสีแดงแสบปกว่าหนักขอเออสีแดงแสบปกว่าสีเหลืองแสบปกว่าเป็นน้ำสีเหลืองมันหน่อยวะ เพราะว่าในในในทงหนึ่งนะมันมันจะสีแดงรายแหละค่ะสีเหลืองมีั้งแต่สามอันก็ปกอยู่เถิงนะนะแต่แต่เมื่อก่อน,นมันสีบลมีแล่แต่ลูกศนที่ว่านังกรอบนงยังเหมือนเมื่อก่อนบมี่ไม่มีแต่อ่อนๆแบบนี้อ่อนๆแล้วแล,แล,แล้วนี่สินะแต่ว่ากินเท่ากับโหซื้อขึ้นตะขคาวอย่างหน่อยนะทุกคนบลมี่หรอกว่าไพ่สีบลกินลูกศนแล้วแล้วสีบลคือเ็นตอนยังหน่อยหนาดุงเรียนนะ นี่ทุกคนกินหกซีนกับขาวัดเะอร่อยมากเวอร์แฉะ่จนทุ้รังพึงกลัวม,มันแ่บ <laughs> หักทัวบ้านเาเองเอามาละละือิซ้ออมัทลาลามักทัวให้อืมอืมไม่ชี้แดงก็ชิ้เกี่ยวมาทัวนี่ตําแสบเลยทุกคนกินกับปิงปลาอา้อปลาปองแสบกับมักทัวเขียวมักทัวเขียวห่นเขาจะปลูกเขาจะใส ยาขามาแรงนะ่คุณสันมันจะมากัดมันจะมากินแต่มาตัวนี่นี่บางคนเท่ากับสีชื่อกันแต่ว่าพอเมย์เขาปลูกตามทงไฮทงหน้าน่ะตามแค้มโค้งแค้มแม่นางเขาจะจะปล่อยเป็นธรรมศาสตร์แตวมันจะมีแมงน้ำําเอโมเมนต์ชิพมีแมงทุกคนอืมเาหัไม่กินก่อนเนี้ยอร่อยมากเลยแอบห้าง ม,มาแซ่บอะเป็นอาหารผเฒถาูุแกแ่บกินได้โรฉพาะมเป็นไวรุนมงก่อนลิงเหลืองเฮียนตอนเฮีนบบยนตอนมืปลายเนาะเม่ก็จะหายเงินเพิ่มขึ้นเป็นหาพันหาพันก็ประมาณส้กกว่าบาทอ่าสัสามสิบบาทเนาะบางเมืออกันก็หายแบบบ่อบ่อเท่ากันเหลืองเฮียนไปหลังจากเหลืองเฮียนเพิ่ม จะพากันไปกินจะพากันไปกินตําสมแล้วก็ฮอตดอกเป็นอาหารฮิตของเวรุนเลยเป็นเวรุนเล่าแบบกินเลยเพราะว่ามันวอมแมนซิลามีคอยอาหารหลายเพื่อเมืออก่อนเนาะตาสมถอดอุกศีนไม่เป็นข้องคู่กันนะทุกคนอืมอืม อืมอืมแล้วโบเลยเสียบกระลำพอลิ้งโบอยากให้กินเป็นไรเพราะว่าถ้าเจ้าสิยาขา,มาแมลงนะ่ะแล้วโบอยากให้กินลิบเวลาเราจะให้ดูวก,กิน ขาหนูกินมันกับบาดเ็บเนาะ <c oughs> อร่อยอร่อยมากเลยอันนี้นกับบะโถใส่มือ ทุกคนทุกคนเดียวลิงขอตัวลาไปก่อนเนาะเพราะว่าลิงกะเสิอ่อมงไม่กินเน่าแน่เลยอะนิงกะสิขคอตัวลากินก่อนอทุกคนไพยมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์เป็นกำลังใจลิงสงาวลาให้กำลังใจลิงและเฮ็ดคลิปเนาะลิงดีใจดีใจหลายเนาะเหมือนกะที่ว่าด้กิิลดุซีนฮอตหลอกคืนฮอตคืนฮอตตอนยังหน่อยแะขคืนฮอตตอนไปเที่ยวร้านทรงเมิกไทยลาวเนาะ ผูซื้อแบบกินแลลวหูซื้อกิดฮอดเลยแบบมันแวบเข้ามาในสมองเลยเนาะเพราะว่ามันอยู่นี่กับบริกรกินแล้วแบบบริกรกินวุฒาแบบต้งซีนะนี่มันเป็นลูกซีนโรงงานนะพี่น้องมันเป็นดลูกซีนโรงงานมันต้องแบบตรงแบบฝากมากมันจึงสีมีกินพอซื้อินนี่ขาจับก็มีกันนะดูกซีนขาวจับก็แซ่บแต่ว่าเ้าอย่ากินแบบสไตล์แบบขายังหน่อยเนาะดิงกระโลคอยมาเป็นทีดเพื่อสีมะฮอด ใ้ร <Hey, S 2> มาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครป์เป็นกำลังใจลิงเสลาให้ลิงสลา hey, สเป็นกำลังใจกันมาเลยบายมาๆม,ม,มากิน <laughs>